ดังนั้นเนี่ย นะเราจะไปอยู่ในภพภูมิใดก็ตามเนี่ยมันอยู่ที่อธิษฐานไว้ ไม่ได้บอกว่าเมื่อเราปรารถนานิพพานแล้วแต่เรายังไม่ได้เข้าถึงนิพพานเนี่ย จิตที่เราปรารถนาอะไรเนี่ยเราสามารถอธิษฐานได้อยู่ เขาจึงบอกว่าเมื่อเราเกิดมาแล้วเนี่ย เราจะไปคิดว่าเราจะไปรอเข้านิพพาน นะในยุคของพระศรีก็ดีหรือพระพุทธเจ้าองค์ใดก็ดีเนี่ย เราจงเอาฐานบุญ นะ ที่เราได้เกิดมายังทันในศาสนาขององค์พระสมณะโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่นี้เอาเป็นฐานบุญเขาไว้ เมื่อเรามีฐานบุญแล้วเนี่ยเราจะต่อยอดในบุญกุศลในบารมีอย่างไรเนี่ยก็อยู่ที่เราอธิษฐาน แต่ถ้าเราไม่มีฐานบุญหรือฐานศีล หรือทานหรือภาวนาเลยเนี่ย ต่อให้อธิษฐานขึ้นมาก็เกิดขึ้นไม่ได้เพราะเรานั้นไม่ได้ทำไว้ ดังนั้น นะ บ่อบุญบ่อกุศลในบ่อนี้ในอู่ข้าว อู่น้ำบุญใหญ่นี้ให้เราตักตวงให้มาก อย่าไปคิดหวังน้ำในบ่อหน้า นะเหตุเพราะว่าอย่าไปคิดอย่างนั้นเพราะอะไร เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์อีกหรือเปล่า นะเมื่อตายลงไปแล้วเนี่ย นะหากเราได้เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานขึ้นมาเนี่ย คือความชิบหายในความดีมันก็จะบังเกิดขึ้นในการสร้างกุศลบารมีก็ทำได้ยาก ขนาดเราเป็นมนุษย์แล้วเรายังมีความทุกข์ขนาดนี้ การที่เป็นสัตว์เดรัจฉาน นะหรือเป็นวิญญาณที่ยังไม่ได้จุติเกิดในภพภูมิ โยมคิดว่ามันจะมี ความลำบาก ความทุกข์เพียงใด แต่เมื่อเราเป็นมนุษย์แล้วเราสามารถที่จะไม่เป็นทุกข์ได้ สามารถแสวงหาความสุขได้ ก็คือการประพฤติปฏิบัตินี่แหละเราถึงจะรู้ได้ว่าอันไหนสุข ที่แท้จริงอันไหนสุขที่จอมปลอม นะ ถ้าไม่ใช่มนุษย์แล้วเนี่ย จะไม่รู้ได้เลยว่าอันไหนสุขแท้อันไหนสุขปลอม อันไหนคือสุขที่ถาวร อันเมื่อพวกโยมเกิดเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยสิ่งนี้แหละ คือเป็นโชคเป็นบุญหนักแล้ว นะ ได้เกิดมาในทันในศาสนา ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแม้ได้องค์ใดองค์หนึ่งคือคำสอน คือในอาทางเดินแห่งมรรคในอริยสัจสี่ยังคงอยู่ ในวิถีทางเดินแห่งมรรคในข้อปฏิบัตินี้ชื่อว่าเรายังทันในศาสนามิได้ว่างเว้นจากศาสนา คือเรายังไม่ได้ชิบหายในความดี นะเมื่อได้เกิดเป็นมนุษย์แล้วได้เจอสัตบุรุษได้ฟังธรรมได้ประพฤติปฏิบัติ นะ ได้สนทนา กับผู้เป็นบัณฑิตก็ดีเนี่ย แสดงว่าเรานั้นมีบุญหนักหนาแล้ว เขาเรียกว่าการอยู่ในอู่บุญ ในบุญกุศล ดังนั้นอยู่ที่เรานั้นจะมีความภาคเพียร ตักตวงมากเพียงใด นั้นวันกรรมฐานวันศีลอุโบสถเนี่ย ก็ถือเป็นวันที่เรามาชำระศีล มาชำระล้างกรรม แม้ว่ากรรมในอดีตเราจะไม่ล้างมันได้ แต่เราล้างกรรมในปัจจุบันได้ คือล้างจิตล้างใจที่มีอกุศลมีความโลภมีความโกรธมีความหลงมีความริษยาความอาฆาตพยาบาทเหล่านี้แหละ ตัวความอาฆาตพยาบาทเหล่านี้เกิดจากความอิจฉา อิจฉามากๆแล้วมันจะทำให้ริษยาเกิดขึ้นนะ สิ่งเหล่านี้แหละ ที่มันเป็นอุปสรรค ในทางโลก แล้วเป็นการดึง นะ กรรมในอดีต ที่มันจะมาตัดรอนขัดขวางในการสร้างกุศลบารมีของเรา ดังนั้นเมื่อเรารู้ต้นเหตุอย่างนี้เราควรละควรวางเห็นโทษมัน ควรเห็นประโยชน์ในเบื้องหน้า อย่าให้สิ่งเหล่านี้มาทำลายจิตเรา มาทำลายวาสนาบารมีของเรา นะ ดังนั้น บุคคลใดที่เราไม่ชอบหน้า ให้เราภาวนา ระลึกถึงบุญกุศลแล้วแผ่เมตตาอโหสิกรรมกันเสีย แล้วก็เฝ้ามาดูจิตของเรารักษาจิตของเรา อย่าเฝ้าไปตำหนิติเตียนเพ่งโทษ นะไปอาฆาตพยาบาทผู้ใด อย่างนี้ ย่อมทำให้เวทนาเกิดขึ้นแห่งทุกข์ นะ เมื่อวันกรรมฐานวันศีล ให้เราทำอยู่บ่อยๆ เมื่อทำได้แล้วให้ระลึกถึงอารมณ์เหล่านั้น นะเมื่อระลึกถึงก็เรียกการระลึกถึงศีลที่ตนได้ทำมา ระลึกถึงทานที่ได้อบรมมา ระลึกถึงธรรมที่เราพิจารณา อย่างนี้แล จิตเราจะมีความปิติมีความผ่องใส ถ้าเราไม่ระลึกถึงบุญกุศลที่เราทำมาไม่ระลึกถึงศีลที่เรารักษาและไม่ระลึกทานที่เราอบรมมาแล้วเนี่ย นะเราจะไม่มีธรรมเป็นเครื่องอยู่เมื่อไม่มีธรรมเป็นเครื่องอยู่แล้วเนี่ยจิตเราจะมีแต่ความเล่าร้อน จิตของผู้ใดบ้านเรือนใดมีแต่ความเล่าร้อนเนี่ยถามว่าเนี่ย นะ มันเราอยากจะอยู่อยากจะอาศัยหรือเปล่า เทวดาก็ไม่รักษา นะ แต่บ้านเรือนใดบุคคลใดหมั่นสวดมนต์ภาวนาแล้ว นะแต่ไม่ได้อบรมบ่มจิตของตัวเองเทวดาเข้ามาแล้วเขาก็กลับวิมาน แต่เมื่อใดเรือนใด นะบ้านใดเคหสถานใด มีการสวดมนต์ภาวนามีการอบรมบ่มจิตแล้วเนี่ยเทวดาเขาจะอยู่ประจำ ถึงแม้เราจะไม่อัญเชิญสักเคกาเมอะไรทั้งหลาย คือเขาจะเฝ้าดูกายดูจิตเรา คอยอบรมบ่มจิตคอยเป็นกำลังใจเขาเรียกว่ามีธรรมเป็นเครื่องอยู่ มีธรรมเป็นเครื่องอยู่ของเทวดาเป็นอย่างไรก็เรียกเราจะมีหิริมีโอตตัปปะมีการเท่าทันมีการยับยั้งมีความละอายเนี่ยอย่างนี้ นะ ไม่ใช่เอาแต่สวดภาวนาแต่มีการได้อบรมจิตละอารมณ์ เมื่อเราไม่ละอารมณ์ของจิตแล้วอารมณ์มันจึงมีความเล่าร้อนอยู่แล้วเทวดาก็จะไม่รักษา จะรักษาก็ตอนที่เรานั้นสวดมนต์ เขาเมื่อเราได้มารับเสวยบุญกุศลแล้วเขาก็กลับวิมาน ก็เหลือแต่ตัวเราพังตัวเราแต่เพียงลำพังเราก็จะเห็นว่าตัวเรานี่โดดเดี่ยวอ้างว้าง นะอย่างนี้เรียกยังไม่มีธรรมเป็นเครื่องอยู่บุคคลใดมีธรรมเป็นเครื่องอยู่นี่แหละชื่อว่ามีเทวดารักษา รู้สึกว่ามีธรรมเป็นเครื่องอยู่ แม้มีทุกข์เนี่ยก็สามารถรับรู้และละอารมณ์เหล่านั้นได้ อย่างนี้แล จึงว่าเป็นผู้มีธรรมเป็นเครื่องอยู่ผู้มีธรรมเป็นเครื่องอยู่เป็นอย่างไรได้บ้าง คือมีองค์ภาวนา นะอย่างนี้ บุคคลใดมีภาวนาเนี่ย มีการเจริญฌานชื่อว่ามีฌานอยู่เกิดอยู่ ระลึกถึงธรรม เพื่อเป็นไปเพื่อให้จิตเรามีความสงบเพื่อคลายจากความกำหนัดบ้าง เพื่อเห็นอัตภาพแห่ง กฎแห่งไตรลักษณ์แห่งทุกขังอนิจจังอนัตตาอย่างนี้เลยก็เรียกว่ามีธรรมเป็นเครื่องอยู่ มีอานาปานสติบ้างอย่างนี้ อย่างนี้ต่างหากชื่อว่ามีธรรมเป็นเครื่องอยู่ ชื่อว่าเป็นผู้มีเทวดารักษา เทวดาไม่ได้รักษาเป็นหนึ่งหรือสองแต่เทวดาทั้งจักรวาลเนี่ย เขาจะอยู่เขาจะรักษาบุคคลผู้นั้น บุคคลใดที่มีเทวดารักษามากเป็นยังไงรู้ไหมจ๊ะ จะมีเพศมีภัยอะไรเทวดานั้นเขาจะปกป้อง หนักก็จะเป็นเบาเบาก็คือแคล้วคลาด อย่างนี้ แต่ใจของเจ้าของนี้เทวดารักษาไม่ได้ เพราะเทวดาก็มีกรรมของตนเองเราก็มีกรรมของตนเองหากไม่อย่างนั้นก็ผิดพุทธบัญญัติขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าบุคคลใดเนี่ย มีกรรมเป็นของของตน หากไม่อย่างนั้นแล้วองค์พระองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าผู้วิเศษแล้วในโลกแล้ว คง ชี้ดลบันดาลให้บุคคลนั้นพ้นทุกข์กันหมดแล้วถ้าอย่างนั้นสัตว์โลกย่อมไม่ต้องเกิดในวิบากกรรมแล้วถ้าจะเป็นอย่างนั้น แต่บุคคลใดเจ้าของใดที่อบรมจะมีภาวนาแล้วเนี่ยจะได้ประโยชน์กับจิตตัวเองและได้ประโยชน์กับจิตวิญญาณผู้อื่น เมื่อกระแสธาตุจิตเรามีความสุขมีความเย็น ธรรมธาตุนะหรือเรียกว่า อธิธาตุ นะ หรือธาตุกายสิทธิ์ทั้งหลายมันจะมารวมตัวในกายเราในจิตเราให้เกิดความเย็นสงบเช่นเทวดาเนี่ยก็เป็นธาตุกายสิทธิ์อย่างหนึ่ง นะ ดังนั้นบุคคลใดเนี่ย แสวงหาของดีของวิเศษ ไม่ต้องไปแสวงหาที่ใด แสวงหาที่กายนี่แหละคือเจริญภาวนา พุทโธธัมโมสังโฆพุทธังสนัง ธัมมังสนังสังฆังสนังกัจฉามิอยู่นี้ภาวนาอาจเจริญอานาปานสติให้มาก นี่แหละ จะเข้าถึงกระแสแห่งพระรัตนตรัยกระแสพระรัตนตรัยนี้ครอบคลุมในทั้งสามแดนจักรวาลพิภพเนี่ย ถ้าบุคคลใดเข้าถึงในกระแส พระรัตนตรัยแล้วย่อมเข้าถึงกระแสธาตุหรือธาตุกายสิทธิ์ทั้งแดนโลกธาตุสามแดนโลกธาตุนี่ ย่อมทำให้บุคคลนั้นมีความศักดิ์สิทธิ์ขึ้นเกิดขึ้น ความศักดิ์สิทธิ์เกิดขึ้นได้อย่างไรเช่นมีความคิดสิ่งใดในปรารถนาสิ่งใดเทวดาที่เขาอยู่กับเราเนี่ยเขาจะล่วงรู้ความคิด หากบุญกุศลบารมีเราถึงแล้ว นะมันก็จะเกิดการบันดาลดลให้เกิดขึ้น นะ ดังนั้น ไม่มีอะไรที่ไม่มีเหตุ หรือ ไม่ได้ทำเกิดจากเหตุเลย ล้วนจะเกิดจากเหตุทั้งนั้นที่ได้กระทำ เป็นทั้งเหตุที่ดีและไม่ดี อย่าน้อยใจในบุญวาสนาของตน หากว่าบุญกุศลเรานั้นยังไม่ได้กระทำหรือสร้าง แต่สร้างแล้วกุศลบุญนั้นเราทำถึงหรือยัง ถ้ามันถึงแล้วจะไม่มีอะไรต้านทานได้แม้แต่เทพธิดาฟ้าอินทร์พรหมเจ้าทั้งหลาย ไม่มีใครมาต้านได้ มีแต่เขาโมทนา นะ ขอให้จำไว้ว่าบุญกุศลเราจะทำ แล้วเมื่อไหร่บุญนั้นจะให้ผล ถามว่าเรา ทำอยู่เป็นประจำหรือเปล่า เราถามว่าเราทำอยู่เป็นประจำหรือเปล่า บุคคลบอกว่าก็สวดมนต์อยู่เป็นประจำ ถามว่าจิตเรารักษาอยู่เป็นประจำหรือเปล่า จิตเราดีอยู่เป็นประจำหรือเปล่า บัดนี้จิตเราเป็นอย่างไร เมื่อมีภาษะมีอารมณ์ให้เกิดขึ้นด้วยความไม่พอใจในโทสะหรือเหตุอันใดอย่างหนึ่ง นะจิตเรายังมีความผ่องใสหรือไม่ โทสะความอาฆาตพยาบาทนี่เราก็คุมได้หรือเปล่า รู้ทันได้หรือเปล่าถ้ารู้ไม่ทัน นะ มันก็ดับลงไม่ได้ถ้ารู้ทันก็ดับลงได้ อารมณ์ทั้งหลายเหล่าใดก็ดี เราห้ามมันไม่ได้แต่เราฝึกให้รู้ทันได้ อย่างนี้ ฝึกให้รู้ทันอยู่บ่อยนี่คือการเจริญสติ ถ้ารู้ทันยังชื่อเป็นผู้เห็นอารมณ์ คนใดผู้เห็นอารมณ์แล้วจะไม่ปรุงแต่ง แม้จะปรุงแต่งอารมณ์ที่เห็นอยู่คือมีสติอยู่ จิต ผู้ที่มีสติมันจะสอนของเจ้าของมันเองไม่ต้องให้ใครมาสอน นะอย่างนี้ ดังนั้นถ้าเราไม่อบรมบ่มจิต นะไม่ละอารมณ์ ความอาฆาตพยาบาททั้งหลายเหล่านี้ เปรียบเหมือนอสรพิษ ที่มันคอยอยู่กับเรา คอยจะฉกกัด นะอาศัยกินบุญเราอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้ นะ เมื่อบุญเรามันเริ่มเหือดแห้งเท่าไหร่ ราศี วาสนา ความผุดผ่อง มันก็เศร้าหมอง ไม่มีราศี ราศีมันอยู่ที่จิตของเรา นะ ถ้าจิตเราดี จิตเราผ่องใส เราก็จะมีน้ำมีนวล นะแววตาแล้วก็ผ่องใส ประดุจไปดังความเมตตา นะเมื่อจิตเรามีความเย็นสงบ อย่างนี้ นะ จิตเราไม่มีอาฆาตพยาบาท ถึงแม้มีแล้วก็รู้เท่าทัน อสรพิษ นะที่มีเงี้ยวเขี้ยวขอทั้งหลายจะมาอาศัยอยู่ก็ยาก ดังนั้นแล้วเนี่ยอสรพิษนี้ที่มันอาศัยอยู่เหล่านี้ที่เรายังมีความอาฆาตพยาบาทอยู่เนี่ย ถ้ามันจะขืนวันใดเราประมาทเราไปเหยียบไปน่ะมันจะกัดเราไหม หรือว่าบุคคลใดไม่เคยเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว วันใดวันหนึ่งเราไปเหยียบหางมันมันกัดเราหรือเปล่าทั้งที่เราก็เลี้ยงมันใช่หรือเปล่าจ๊ะ แต่เปล่าเลยมันก็ไม่ได้มีความเจตนาที่จะทำร้ายเรา แต่มันด้วยความตกใจและป้องกันตัว นะจิตของเจ้าของก็เหมือนกันที่ไม่ได้ฝึกอบรมบ่มจิต วันใดวันหนึ่งเนี่ย นะเมื่อเราเลี้ยงมันสิ่งเหล่านี้อกุศลในจิตมากเข้าเนี่ย เราเป็นผู้เลี้ยงมัน แต่เราไม่เคย นะที่จะกำลาบมัน เมื่อเราไม่กำลาบมันวันใดวันหนึ่งมันมีกำลัง มันจะทำร้ายใครก่อน เมื่อมันทำร้ายเราแล้วเนี่ย มันจะไปถึงคนอื่นด้วยหรือไม่ มันก็ผ่านไปถึงคนอื่น อย่างนี้ นั้นความเมตตานี้จึงเกิดจากตัวเรา เราต้องเมตตัวตาตัวเราให้มาก คือภาวนาให้จิตมันสงบเย็น เมื่อสงบเย็นแล้วนะบ้านเรือนเราสงบเย็นดีแล้วเนี่ย นะบริวารเราก็เย็น นะ ศัตรูภัยพาลทั้งหลายที่จะคิดร้าย นะ มันก็ทำอะไรเราได้ยาก แต่ถ้าจิตเรานั้นไม่มีความเยือกเย็น ควบคุมอารมณ์ของจิตไม่ได้มีแต่ความเล่าร้อนมีความอิจฉาริษยามีแต่โทสะ พวกเจ้ากรรมนายเวรที่เขามีบารมีเนี่ย นะ มันจะทำให้เรานั้น นะอ่อนกำลัง ดังนั้นแล้วเนี่ย กำลังจิตนี้กำลังใจนี้ถ้าเราคอยแสวงหาที่คนอื่นจะลำบากนัก นะปลูกศรัทธาของตัวเราเองเมื่อเรามีบุญวาสนาแล้วอธิษฐานบุญวาสนาไว้ ภาวนาแผ่เมตตาเอาโหสิกรรมให้มาก และศัตรูภัยพานทั้งหลายจะแพ้ภัยไปเอง เขาก็จะเป็นมิตรกับเราเขาต่อไปก็จะเป็นบริวาร เราอย่าไปแยกชั้นวรรณะ นั่นคืออัตตาตัวตนโดยแท้ นั่นแหละคือเป็นผู้ที่ทำลายของเรา ไม่มีใครทำลายจิตเรา ไม่มีใครทำลายบุญเราเท่ากับตัวเจ้าของเอง ฉันนั้น คงไปบอกไปชี้นำไปสอนก็คงยาก ถ้าบุคคลใดไม่สามารถ หรือไม่เพียรที่จะละถอดถอน หรือเห็นโทษเห็นภัยในสิ่งเหล่านี้ การเลี้ยงอสรพิษเอาไว้ในอกุศลไม่มีอะไรที่ดีเลย นะ มีแต่ทุกข์เท่านั้นที่คอยระหวาด ระแวงอยู่ตลอดเวลา นอนก็ไม่เป็นสุขตื่นมาก็เป็นทุกข์ อย่างนี้ เมื่อเรามีโอกาสมาสร้างบุญกุศล ทำไม ไม่อธิษฐานบุญ นะ เพราะว่าตัวยึดตัวเดียวนั่นแหละ สิ่งทั้งหลาย อดีตแห่งกรรม มันก็ติดตามให้ผลมา กรรมในปัจจุบันนี้ก็ว่ามีมากอยู่แล้ว ยังไปเอาอดีตแห่งกรรมเข้ามาอีก แล้วคิดว่าจะไม่หนักหรืออย่างไร เป็นธรรมดาจะสร้างบารมีใหญ่ แต่ถ้าคิดว่าจะฝืนได้ ก็ไม่เป็นไร นะเพราะมันหนักมากแค่ใด สุดท้ายมันจะวางของมันเองแสดงว่าบารมีมากมันจึงรับได้มาก นะจึงทำตัวเองให้ทุกข์ได้มาก ก็ถือว่ามีบารมีหนักนัก นะ นั้นวันกรรมฐานนะเสียงโบสถ แต่วันนี้นะก็จบลงได้เพียงเท่านี้ นะ